ปุโรหิโตนว่าปุโรหิตอาหะกราบทูลว่าชีวิตันตรายโยนว่าอันตรายแห่งชีวิตภวิสติจักมีเตแก่พระองค์ยันเยครั้นเมื่อยันตยาอันพระองค์ขยตวาทรงจับแล้วปาเนซึ่งสัตว์มีลมปราณทั้งหลายสัพพสเตมีร้อยแห่งสัตว์ทั้งปวงเป็นประมาณยิทเถทรงบูชาแล้วคละโลยเตนะด้วยเลือดในลำคอเตสังปานานังของสัตว์มีลมปราณทั้งหลายเหล่านั้นปฏิฆาตนัตถายะเพื่อประโยชน์แก่การป้องกันตัสสะชีวิตันตรายสะซึ่งอันตรายแห่งชีวิตนั้นที่แปลว่าซึ่งเพราะว่าปฏิฆาตนะตัวนี้นะครับเป็นยุปัจจัยในนามกิจตวางกันว่าพระองค์ละพิสสิจักได้ชีวิตตังซึ่งชีวิตอิติดังนี้ราชาอันว่าพระราชาคันหาเปสีทรงยังราชบุรุษให้จับแล้วปาเนซึ่งสัตว์มีลมปราณทั้งหลายพหูมากเตนะเพราะเหตุนั้นอายังราชาว่าพระราชานี้มยาอันหม่อมฉันอานีโตนำมาแล้วอิทะฐาเนในที่นี้อิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาปุจิตรัสถามแล้วว่ามหาราชาดูก่อนมหาวพิธกิระได้ยินว่าเอวังอันว่าอย่างนั้นหรืออิติดังนี้ราชาว่าพระราชาหากกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาปุจิตรัสถามแล้วว่าสัทโทนว่าเสียงเตอันพระองค์สุโตทรงสดับแล้วกิงอย่างไรอิติดังนี้โสราชาว่าพระราชานั้นอาจิกิตรัสบอกแล้วอัตนาสุตานิยาเมนะโดยทำนองแห่งเสียงอันพระองค์ทรงสดับแล้วเอโกภาโสอันว่าแสงสว่างเป็นอันเดียวกันอโหสิได้มีแล้วตถาคตัสสะแก่พระตถาคตเจ้าตังสุตวาวะเพราะทรงสดับซึ่งเหนือความนั้นเทียวอาถาครั้งนั้นสถานว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วนางราชานังกะพระราชานั้นว่ามหาราชาดูก่อนมหาวพิธตวางันว่าพระองค์มาพายิอย่าทรงกลัวแล้วอันตรายโยนว่าอันตรายนัตถิย่อมไม่มีตวะแก่พระองค์สตานว่าสัตว์ทั้งหลายปาปะกัมมิโนผู้มีกรรมลามกอาวิกโรนตากระทำให้แจ้งอยู่ทุกขังซึ่งทุกอัตโนของตนอาหังสุกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ตัดบทเป็นเอวังบวกอาหังสุบวกอิตินะครับตัวนี้ราชาว่าพระราชาปุจฉิทูลถามแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพนะก็กิงกรรมมากันว่ากรรมอะไรเตหิสัตเตหิอันสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นกตังกระทำแล้วอิติดังนี้พระกวานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าวัตวาตรัสแล้วว่ามหาราชาดูก่อนมหาวพิธเตนะหิถ้าอย่างนั้นตะวังว่าพระองค์สุนาหิจงสดับอิติดังนี้อาจิขิตุงเพื่ออันตรัสบอกกรรมมังซึ่งกรรมเตสังสตานังของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น อาริทรงนำมาแล้วอตีตังซึ่งเรื่องอันเป็นไปล่วงแล้วว่าอตีเตในการอันเป็นไปล่วงแล้วมนุษย์เสสุครั้นเมื่อมนุษย์ทั้งหลายวีสติวัสสะสหัสสายุเกสุเป็นผู้มีพันแห่งปี20เป็นอายุสมาเนสุมีอยู่เพิ่มขึ้นมานะครับมีอายุ 20,000 ปีพระกวานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้ากัสสโปพระนามว่ากัสสปะอุปชิตวาเสด็จอุบัติแล้วโลเกในโลกจระมาโนเสด็จเที่ยวไปอยู่จาริกังสู่ที่จาริกสัตทิงกับขีนาสวะสาเสหิด้วยพันแห่งพระขีณาสพทั้งหลายวีสติยา20อาคามาสีได้เสด็จไปแล้วพาราณสิงสู่เมืองชื่อว่าพาราณสีชนานว่าชนทั้งหลายพาราณสีวาสิโนผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าพาราณสีโดยปกติทเวปิสองคนบ้างตโยปิสามคนบ้างพหุตราปิมากกว่าบ้างหุตวาเป็นเอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันอาคันตุกะทานังยังทานเพื่อภิกษุผู้จรมาปวัตตยิงสุให้เป็นไปทั่วแล้วตถาในการนั้นเศรษฐีปุตตาอันว่าบุตรแห่งเศรษฐีทั้งหลายจัตตาโรสีจัตตาลิสาโกติวิภวาผู้มีสมบัติอันบุคคลพึงเสวยมีโกฏ40เป็นประมาณพาราณสียังในเมืองชื่อว่าพาราณสีสหายกาเป็นสหายการอเหสุงได้เป็นแล้วเตเศรษฐีปุตตาอันว่าบุตรของเศรษฐีทั้งหลายเหล่านั้นมันจะยิงสุปรึกษากันละว่าพหุทนังอันว่าทรัพย์อันมากอัฐิมีอยู่เคเหในเรือนอัมหากังของเราทั้งหลายขึ้นอัฐิมานะครับมายังอันว่าเราทั้งหลายกโรมะจะกระทำกิ่งซึ่งอะไรเตนะพหุทเนนะด้วยทรัพย์อันมากนั้นอิดังนี้พุทเทครั้นเมื่อพระพุทธเจ้าเอวะรูเปผู้มีอย่างนี้เป็นรูปจาริกันจระมาเนเสด็จเที่ยวไปอยู่สู่ที่จาริกเตสุปุตตะเศรษฐีสุในบุตรของเศรษฐีทั้งหลายเหล่านั้นหนาเศรษฐีปุตโตอันว่าบุตรของเศรษฐีเอโกคนหนึ่งอวัตวาไม่กล่าวแล้วว่าไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายทัสสามะจักถวายทานังซึ่งทานกริสามะจักกระทำปูชังซึ่งการบูชารักขิตสามะจักรักษาสีลังซึ่งศีลอิติดังนี้อาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ตาวะก่อนว่าไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายปิวันตาดื่มอยู่สุรังซึ่งสุราติขีนังอันกล้าขาทันตาเคี้ยวกินอยู่มัทุระมังสังซึ่งเนื้อมีรสอันอร่อยวิจริตสามะจากเที่ยวไปชีวิตังอันว่าชีวิตอัมหากังของเราทั้งหลายอีทางนี้สะพลังเป็นธรรมชาติเป็นไปกับด้วยผลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อปโรเศรษฐีปุตโตอันว่าบุตรของเศรษฐีอื่นอีกอาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ว่ามายังอันว่าเราทั้งหลายพุญชันตาบริโภคอยู่คันทะสาลิตันตุละพัตตังซึ่งข้าวสวยแห่งข้าวสารแห่งข้าวสาลีอันหอมติวัสิกังอันบุคคลเก็บไว้แล้วตลอดปี3นานัคครเสหิด้วยรสอันเลิศต่างๆทั้งหลายวิจริตสามารถจักเที่ยวไปติดังนี้อปโรเศรษฐิปุตโตอันว่าบุตรของเศรษฐีอื่นอีกอาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ว่ามาอย่างอันว่าเราทั้งหลายปาจาเปตวายังบุคคลให้ทอดแล้วคัจฉวิกติงซึ่งชนิดแห่งของอันบุคคลพึงเคี้ยว นานัปการังมีประการต่างๆขาทันตาเคี้ยวกินอยู่วิจริตสามะจากเที่ยวไปอิติดังนี้อปโรเศรษฐิปุตโตอันว่าบุตรของเศรษฐีอื่นอีกอาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ว่าสามารถให้สหายมายังอันว่าเราทั้งหลายนักริสามะจักไม่กระทำกินจิกรรมังซึ่งกรรมอะไรอะไรอันยังปีแม้อื่นวัจเนครั้นเมื่อคำว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายทัสสามารถจะให้ทนังซึ่งทรัพย์อิติดังนี้อามเหเหียนเราทั้งหลายวุเตกล่าวแล้วอิติโยอันว่าหญิงทั้งหลายอนิจจมานานามะชื่อว่าผู้ไม่ปรารถนาอยู่นัตติย่อมไม่มีตัสมาเพราะเหตุนั้นไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายปโยเชตวาประกอบแล้วทนังซึ่งทรัพย์ปโลเพตวาปโลมแล้วคริสามะจักธรรมปรทาริกะกัมมังซึ่งกรรมอันประกอบแล้วด้วยภรรยาของบุคคลอื่นอิติดังนี้สัพเพเศรษฐีปุตตาอันว่าบุตรของเศรษฐีทั้งหลายทั้งปวงสัมปติจิตวาขึ้นมานะครับรับพร้อมแล้วว่าสาธุอันว่าดีละสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้อัตถังสุได้ตั้งอยู่แล้วกถายะในวาจาเป็นเครื่องกล่าวตัสสะเศรษฐีปุตตะของบุตรของเศรษฐีนั้นเตเศรษฐีปุตตาอันว่าบุตรของเศรษฐีทั้งหลายเหล่านั้นเปเศตวาส่งไปแล้วทนังซึ่งทรัพย์อิทธินางแก่หญิงทั้งหลายอภิรูปานางผู้มีรูปงามปถายะจำเดิมตะโตกาลโตแต่การนั้นกัตวากระทำแล้วปรทาริกะกัมมังซึ่งกรรมอันประกอบแล้วด้วยภรรยาของบุคคลอื่นวีสติวัสสาสานี้ตลอดพันแห่งปี20ทั้งหลายกัตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละนิพพัตตาบังเกิดแล้วอาวีจิมหานิระเยในนรกใหญ่ชื่อว่าอเวจีเตเศรษฐีปุตตานว่าบุตรของเศรษฐีทั้งหลายเหล่านั้นปจิตวาไม่แล้วนิระเยในนรกพุทธันตรังสิ้นพุทธันดรเอกังหนึ่งกัตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละตัทธานิระเยในนรกนั้นนิพพัตติตวาบังเกิดแล้วโลหะกุมพิยาในนรกชื่อว่าโลหะกุมพีสัตถิโยชนิกายะอันประกอบแล้วด้วยโยชน์60ปักกาวเสเสนะเพราะผลอันสุกแล้วอันเหลือลงปัตตวาถึงแล้วเหตุทิมะตะลังซึ่งพื้นอันมีในภายใต้วัสสะธาเสหิโดยพันแห่งปีทั้งหลายติงสายะ30ปัตตวาถึงแล้วกุกุมพิมุขังซึ่งปากแห่งหม้อวัสสะสหเสหิโดยพันแห่งปีทั้งหลายติงสายะ30ปุณะอีกวัตตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่อนกล่าวคาถังซึ่งคาถาเอเกกังคาถาหนึ่งหนึ่งอุตวาเป็นอาสักโกนตาไม่อาจอยู่วัตตุงเพื่อนกล่าววัตวากล่าวแล้วอักขรังซึ่งอักษรเอเกกังตัวหนึ่งหนึ่งปริวัติตวาเป็นไปรอบแล้วปุณะอีกปวิถาเข้าไปแล้วกุมพิงเอวะสู่หม้อนั่นเทียวมหาราชาดูก่อนมหาบพิตรตวางว่าพระองค์ว่าเทหิจงกล่าวกิงสัทโทนามะชื่ออันว่าเสียงอะไรเตอันพระองค์สุโตทรงสดับแล้วปฐมังกรอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัทโทนว่าเสียงทุอิติว่าทุดังนี้มยานหม่อมฉันสุโต ฟังแล้วปะทมังก่อนขึ้นปะทมังสุโตเข้ามานะครับอิติดังนี้สัทฐานว่าพระศาสดาทัสเสนโตเมื่อทรงแสดงเตนะสัตเตนะวุตตะคาถังซึ่งคาถาอันสัตว์นั้นกล่าวแล้วกัตวากระทำอปริปุณนางกัตวาทรงกระทำปริปุณนางให้เป็นคาถาเต็มรอบแล้วอาหะตรัสแล้วเอวังอย่างนี้ว่าตรงนี้เป็นคาถานะครับเยสังโนอันว่าเราทั้งหลายเหล่าใดแปลตามในอรรถกถาชาดกนะครับโภเคสุครั้นเมื่อโภคะทั้งหลายวิจมาเนสุมีอยู่ณทามหาเสไม่ได้ถวายแล้วทานังซึ่งทานณอากรรมหะไม่ได้กระทำแล้วทีปังซึ่งที่พึ่งอัตโนแก่ตนเตมะยังขึ้นมานะครับอันว่าเราทั้งหลายเหล่านั้นอชีวิมหาได้เป็นอยู่แล้วทุชชีวิตังเป็นอยู่ชั่วอิติดังนี้อันนี้คือคาถาเต็มของคำว่าทุนะครับอัฏฐครั้งนั้นสถานว่าพระศาสดาประกาศเสตวาครั้นทรงประกาศแล้วอัตถังซึ่งเนื้อความคาถายะแห่งพระคาถาอิมิสานิรัญโยเกพระราชาปุจิตวาตรัสถามแล้วว่ามหาราชาดูก่อนมหาวพิษทุติยสัทโธอันว่าเสียงที่สองเตอันพระองค์สุโตทรงสดับแล้วกิงอย่างไรตติยสัทโธอันว่าเสียงที่สามเตอันพระองค์สุโตทรงสดับแล้วกิงอย่างไรจตุถสัทโธอันว่าเสียงที่สี่เตอันพระองค์สุโตทรงสดับแล้วกิงอย่างไรอิติดังนี้วจเนครั้นเมื่อพระดำรัสว่าสัทโธอันว่าเสียงมยาอันหม่อมฉันสุโตฟังแล้วเอวังนามะชื่ออย่างนี้อิติดังนี้รัญญาณพระราชาวุตเตกราบทูลแล้วอวเสสังปริปูเรโตเมื่อทรงยังเนื้อความที่เหลือให้เต็มรอบอาหะตรัสแล้วว่าอามหากังเมื่อเราทั้งหลายปัจจมานานังไม่อยู่นิรเยในนรกวัสสาสาสานิอันว่าพันแห่งปีทั้งหลายสัตถี60ปริปุณนานิเต็มรอบแล้วสัพพโสโดยอาการทั้งปวงอันโตนว่าที่สุดภวิสติจักมีกะทาในการไรอันโต อันว่าที่สุดนัตถิย่อมไม่มีอันโต อันว่าที่สุดปัญญายิสติจากปรากฏกุโตฐานโตแต่ที่ไหนขึ้นมานะครับอันโตอันว่าที่สุดณปฏิทิสติย่อมไม่ปรากฏเฉพาะมาริสาดูก่อนท่านทั้งหลายผู้เช่นกับเราหิเพราะว่าปาปังอันว่ากามันลามกมะมะจะอันเราด้วยตุยหังจะอันท่านด้วยปะกะตังกระทำไว้ก่อนแล้วตะทาในการนั้นโสอาหังอันว่าเรานั้นคันตวาไปแล้วอิโตฐานโตจากที่นี้ลัทธานะได้แล้วโยนิงซึ่งกำเนิดมานุสิงอันเป็นของแห่งมนุษย์วะทันยูเป็นผู้รู้ซึ่งถ้อยคำศีลสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยศีลหุตวาเป็นกาหามิจักกระทำกุศลังซึ่งกุศลพระหุงอันมากนูนะโดยส่วนเดียวหรือแปลว่า แน่แท้นะครับอันนี้คือคาถาของที่ไม่เต็มนะครับสะก็มาจากสัตถีนะครับนะมาจากนัตถิจนมาถึงคำว่ามาริสานะครับโสก็มาจากคำว่าโสหังจนมาถึงคำว่าพหุงนะครับทุสะนะโสนะครับสถานว่าพระศาสดาวัตวาครั้นตรัสแล้วคาถาซึ่งคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้ปฏิปาติยาตามลำดับประกาศเสตวาทรงประกาศแล้วอัตถังซึ่งเนื้อความอาหะตรัสแล้วว่ามหาราชาดูก่อนมหาวพิษชนานว่าชนทั้งหลายจัตตาโรสีเตเหล่านั้นวัตตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่อนกล่าวคาถังซึ่งคาถาเอเกกังคาถาหนึ่งหนึ่งหุตวาเป็นอาสาโกนตาไม่อาจอยู่วัตตุงเพื่ออันกล่าววัตวากล่าวแล้วอัครังซึ่งอักษรเอเกกังเอวะตัวหนึ่งหนึ่งนั่นเทียวปวิถาเข้าไปแล้วโลหะกุมพิงสู่นรกชื่อว่าโลหะกุมพีตังนั้นปุณะอีกเอวะนั่นเทียวอิติโขด้วยประการชนี้แลอิติดังนี้กีระได้ยินว่าเตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นพัดสันตาพลัดตกไปอยู่เหตุถาในภายใต้เอวะนั่นเทียวปัฏฐายะจำเดิมรัญญาปเสนทิโกสเลนะตัสสะสัทธัสสะสุตะกาลโตแต่การแห่งเสียงนั้นอันพระราชาผู้เป็นใหญ่ในแว่นแคว้นชื่อว่าโกศลพระนามว่าปเสนทิทรงสดับแล้วณอติกมันติย่อมไม่ก้าวล่วงวัสสะสาสังซึ่งพันแห่งปีเอกังหนึ่งอัจฉปิแม้ในวันนี้มหาสังเวโค อันว่าความสลดพระทัยใหญ่อุปชิเกิดขึ้นแล้วรัญโยแก่พระราชาสุตวาเพราะทรงสดับตังเทศนังซึ่งเทศนานั้นโสราชานว่าพระราชานั้นจีนเตตวาทรงดำริแล้วว่าปรทาริกะกัมมังนามะชื่ออันว่ากรรมอันประกอบแล้วด้วยภรรยาของบุคคลอื่นอีทางนี้ภาริยังวตะหนักหนอกีระได้ยินว่าเตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นปจิตตวาไม่แล้วอเวจินิรเยในนรกชื่อว่าอเวจีพุทธันตรังสิ้นพุทธันดรเอกังหนึ่งจุตาเคลื่อนแล้วตาโตอเวจินิรยโตจากนรกชื่อว่าอเวจีนั้นนิพพติตวาบังเกิดแล้วโลหะกุมพิยาในนรกชื่อว่าโลหะกุมพีสัตถิโยชนิกายะอันประกอบแล้วด้วยโยชน์60นี่คือโถสันฐานนะครับหายไปปาจิตตวาไม่แล้วอัฏฐสัตถิวัสสะสหัสสานิสิ้นพันแห่งปี68ทั้งหลายปจิตตวาตัวนี้เป็นกิริยาคุมภาคของเตชนาที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับเรียกปจิตตวาว่ากิริยาประธานในทางสัมพันธ์นะครับมุจจนะกาโลอันว่าการเป็นที่พ้นทุกขาจากความทุกข์ณปัญญายติย่อมไม่ปรากฏเตสังชนานางแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นเอวังปีแม้อย่างนี้อหังปีแม้นว่าเรากัตวากระทำและเสนหังซึ่งความเสนหาประทาเรในภรรยาของบุคคลอื่นนั้นละพิงไม่ได้แล้วนิทังซึ่งความหลับสัพพารติงตลอดราตรีทั้งปวงอิทานิในการนี้อหังนั้นว่าเราณพันธิสามิจักไม่ผูกมานะสังซึ่งใจ ปรทาเรในภรรยาของบุคคลอื่นปถายะจำเดิมอิโตกาลโตแต่การนี้อิติดังนี้มานัสสะแปลว่าใจนะครับเป็นที่แปลมานัสสะแปลว่าใจเป็นอาการันในณปุงสกลิงนะครับอาหะกราบทูลแล้วตถาคตังกะพระตถาคตเจ้าว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญรัตติยาทีฆภาโวอันว่าความที่แห่งราตรีเป็นเวลายาวมายานข้าพระองค์ยาโตทราบแล้วอัจฉะในวันนี้อิติดังนี้โสปีปุริโสอันว่าบุรุษแม้นั้นนิสินโนนั่งแล้วตถาฐาเนวะในที่นั้นนั่นเทียวสุตวาฟังแล้วตังกระถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวนั้นจินเตตวาคิดแล้วว่าพลวัปปัจจโยอันว่าปัจจัยมีกำลังเมอันเราลัทโทได้แล้วอิติดังนี้อาหะกราบทูลแล้วสัทธารังกะพระศาสดาว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญรัตติยาทีฆภาโวอันว่าความที่แห่งราตรีเป็นเวลายาวนานรัญญาอันพระราชายาโตทรงทราบแล้วอัจฉะในวันนี้ตาวะก่อนปณะแต่ว่าอาหังอันว่าข้าพระองค์อัญญาสิงได้รู้แล้วโยชนัสสะทีฆภาวังซึ่งความที่แห่งโยชน์เป็นระยะทางยาวสยังเอวะเองนั่นเทียวฮิโยในวันวานอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาสังสรรเทตวาทรงเทียบเคียงแล้วกระถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวชนานางของชนทั้งหลายทวินนางปีแม้สองวัตวาตรัสแล้วว่ารัตติอันว่าราตรีเอกัจจัตตะของบุคของคนบางคนทีคาเป็นเวลายาวโหติย่อมเป็นโยชนังอันว่าโยชน์เอกัจจัตตะของคนบางคนทีคังเป็นระยะทางยาวโหติย่อมเป็นปณะแต่ว่าสังสารโรอันว่าสงสารภาลสะของคนพาลทีโคเป็นสภาพยาวโหติย่อมเป็นนิติดังนี้เทเสนโตเมื่อทรงแสดงธรรมังซึ่งธรรมอาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งคาถาอิมังนี้ว่าซึ่งพระคาถานะครับอิมังนี้ว่าตรงคาถาว่าเยสันโนนะครับให้ตัดบทเป็นเยสังบวกกับโนโนนี้เป็นจัตถิพัฒน์ลงในอัตแห่งปฐมาวิพัฒน์ฉะนั้นในอัตถกถาชาดกแห่งเรื่องนี้ท่านจึงแก้เป็นเยมะยังกาหามิตัวนี้นะครับเป็นสสามิบวกภวิสันติวิพัฒน์เมื่อแปลงกระธาตุเป็นกาหะต้องลบสสะทิ้งเหลือแต่มินะครับก็เอามารวมกันก็จะได้รูปเป็นกาหามินะครับเพราะมิมาอยู่หลังต้องทีขะเป็นอา